คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุไม่ถึง สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำและไม่สนับสนุนให้เล่นพนันนะจ๊ะ
กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกระผมเฮียโชคทะลุรวยดื่มน้ำเก๊กฮวยมาแล้วนะจ๊ะจ๊ะ <laughs> มารับใช้พี่น้องแฟนเพลงเหมือนเดิมนะครับ วิถีแห่งกีเลนเกมเดิมนี่แหละพี่น้องเอ้ยไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดมากนะจ๊ะอ่ะไปกันเลยจ้ะ <laughs> มาพี่น้องมาวันนี้เฮียโชคมาเงินทุนอยู่ที่ แปดพัน บาทนะจ๊ะ แปดพันสองร้อย บาทเด้อแล้ว bet แรกเฮียโชคดูเชิงก่อนนะ ดูเชิงก่อนนะครับ เราจะเราจะ bet หนักแล้วก็ลดลงนะท่านผู้ชมนะเออ bet เอาสักหกสิบก่อนนะ ทีแรกดูเชิงนะผู้ชมนะสไตล์เฮียโชคนะครับอ่ากดดูเชิงสามดู <laughs> กดดูเชิงสามครั้งเด้อ <laughs> เออมาลูกมา เนี่ยมาลูกมา นิ่งนิ่งนิ่งไอ้ครั้งนี้ นิ่ง <laughs> นะเออวันนี้เสียงเฮียโชคเป็นแปลกๆนะครับพร้อมกด auto ไปเลยเว้ย เออ auto สิบครั้งนะครับ bet หกสิบนะวันนี้เงินทุนอยู่ที่ แปดพัน บาทนะท่านผู้ชมนะ จะบวกจะลบวันนี้ก็อยู่เป็นกำลังใจให้เฮียโชคนะครับ ดูไปพร้อมกันเลยตั้งแต่เข้าเกมนะครับอ่าสไตล์เฮียโชคเนี่ยเล่นให้ไปดูไปเลยนะ สิบนาทีสิบนาทีนะจะบวกจะลบเล่นให้ดูไปเลยนะครับท่านผู้ชมนะ อ่ามาอยู่นะที่ผมมาอยู่ครับ <laughs> มาอยู่นะท่านผู้ชมนะ <laughs> เออมาอีกลูกมาอีกสี่ร้อยแล้วลูกเออไปอีกลูกเออ ไปอีกลูกไปอีก หกร้อยนะครับหกร้อยห้าสิบเจ็ดบาทนะโยมนะวันนี้นะ <laughs> นะเงินทุนวันที่อยู่ที่ แปดพัน บาทสองร้อย แปดพันสองร้อย บาท โอ้ย เป็นไรวะเนี่ยวันนี้เนี่ยเฮ้ย <laughs> มาไปไปไป ยังมีกำไรนะผู้ชมนะยังได้กำไรนะครับนะ <laughs> นะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้เฮียโชคนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปเด้อท่านผู้ชมเด้อ เออ เออไปลูกไปเข้าอีกลูกเข้าอีกลูกเอ้ยดอกนี้โอ้โห เต็มตีนหายหมดแผง <laughs> นะเออเงินทุน แปดพัน บวกพันนะที่จริงอ่ะท่านผู้ชมนะเออนะ เราบวกมาพันหนึ่งแล้วนะครับถ้าเกิดคนเล่นเล่นแบบว่าพอรู้จักพอถอนได้เลยนะพันหนึ่งนี่ เอาเงินพันหนึ่งไปใช้อิ่มๆเลยนะครับถอนได้เลยวันหนึ่งก็พอแล้วพันหนึ่งเยอะค่าแรงขั้นต่ำ <laughs> ค่าแรงขั้นต่ำประเทศเราน้อยเกินไปนะ <laughs> สามร้อยวันนี้ไม่ห่างไง <laughs> เอ้ย แม่งกดสล็อตแป๊บเดียวเองเนี่ย <laughs> เอาไปลูกไปบวกมาพันหนึ่งแล้วเว้ย เออ เออวันนี้มานะผู้ชมนะเออยังดีนะยังดีนะค่อยๆไปเรื่อยครับผมเอากำไรมาเล่นนะขาดทุนขาดตองอะไรไม่ว่ากัน ยังดีที่บวกนะครับในพันหนึ่งยังดีนะท่านผู้ชมนะถ้ารู้จักถอนรู้จักพอก็โอเคนะครับ อ่ารู้จักพอรู้จักถอนก็โอเคไปเลยแต่พอถอนได้เลยพันหนึ่ง นะ แต่เฮียโชคพอไม่เป็นนะ อยากได้เยอะไงเออ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังด้วยนะครับนะมาดูสนุกสนานเพื่อความมันเฮฮาสนุกสนานนะถ้าเกิด มัน ขัดหูขัดใจอะไรยังไงก็ขออภัยนะครับ <laughs> นะไปเรื่อยครับผมอีกสิบตราอีกสิบตราไปอีกสิบครั้ง ไปลูกไป <laughs> นะครับมาดูเฮียโชคไม่อยากให้เครียดนะท่านผู้ชมนะดูเฮียโชคอยากให้ดูแบบมีรอยยิ้มนะครับ ไม่อยากให้มาซีเรียสนะครับ เออให้แค่แบบมีรอยยิ้มนะครับเล่นก็ก็เครียดพออยู่แล้วนะ <laughs> เอาเป็นว่าให้เฮียโชคเสียเงินคนเดียวดีกว่านะครับ <laughs> คนอื่นจะเสียเงินกับเฮียโชคเลยดีกว่านะครับอ่า นะ เอาไว้เล่นเล่นเล่นให้ได้ได้ได้ดูจังหวะเฮียโชคเสียปุ๊บ เออพอเฮียโชคเสียปุ๊บก็ ค่อยแบบว่าเข้าของตัวเองนะเข้าปุ๊บเล่นเลยเผื่อได้มันหมานมันมาจังหวะนั้นนะท่านผู้ชมนะ <laughs> นะแบบเฮียโชคใช่เฮียโชคเสียเงินก็คือ ก็คือเสียนะเสียเลย <laughs> นะเออเวลาเฮียโชคเสียก็ รอจังหวะเฮียโชคนะลงคลิปปุ๊บไอ้เฮียโชคเสียว่ะรออีกสักชั่วโมงนึงค่อยมาเล่นตามเฮียโชคนะ <laughs> นะมันจะต้องมีรอบของมันนะท่านผู้ชมนะเออมันจะมีรอบของมันนะครับ รอบมันก็จะไปเรื่อยๆนะตาม step รอบมันนะครับจังหวะมันหมุนมันหมุนเข้าก็เข้านะเออจังหวะมันหมุนไม่เข้ามันก็ไม่เข้านะ <laughs> นะเออวันนี้กันนิดหนึ่งเหมือนเดิมนะมา มันต้องหมาแล้วเนี่ยมันต้องมีจังหวะสักจังหวะแหละนะเอาแบบ auto สิบครั้งแบบเทเบอร์ <laughs> เทเบอร์เทเบอร์ เอ้ยเนี่ยเห็นไหมต้องเทเบอร์เทเบอร์ เทเบอร์ไปลูกเทเบอร์ <laughs> นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด sub จากใจเป็นน้ำใจเชียร์โชว์เลยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเด้อท่านผู้ชมเด้อ <laughs> เอ้ยเอ้ยโอ้โหมาสามตัว
ไอ้สัส
เออนะ ยังนิ่งนะท่านผู้ชมนะอุตส่าห์เข้าสามนะครับ เออ เสียใจอยู่นะ แอบคิดแอบคิดอยู่นะท่านผู้ชมนะไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆเอ้าบวกมาอีกลูกไปลูกไปเอ้ย เนื้อ อย่างนะท่านผู้ชมนะอย่างนะครับนะ เออ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นะ นะ ไปลูกไฟไปลูกไฟ เอาเอาเอาลืมดูหันไปเมื่อกี้เห็นชุกหันหน้าผิดจังหวะ <laughs> นะครับเออวันนี้ก็เป็นก่อยๆนะเสียงเป็นเงียบๆนะครับนะเพราะมีอาการเจ็บคอนะครับ เออเฮียโชคกินยาเยอะไปนะกินยาเม็ดเยอะเกิน <laughs> เอ้ยเอ้ยโอ้โหมโหรีโอ้โหดอกนี้โอ้โหเข้าเนอะเข้าเนอะเออเฮ้ยโอ้โห ติด free spin อีก เออพันสองนะครับท่านผู้ชมติด free spin อีกนะ ดอกนี้นะ เออเอาไปลูกไป เออ บวกคูณบวกบวก คูณสองนะท่านผู้ชมนะ เออเพิ่มตัวคูณคูณสองนะครับนะ อ่ะไปลูกไปอ่ะไม่ต้องเสียเวลาเวลาไป free spin สิบครั้งนะท่านผู้ชมนะ เออเข้าเฮียไหมเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเออ มาลูกมาอีกมาอีกลูกมาอีก ในเพิ่มอีกครั้งนึงนะ เสียงแหบเฮ้ยมาอีกแล้วลูกโอ้โห คูณสามโอ้โหดอกนี่ดอกนี้ดอกไหนดอกนี้ดอกนี้ดอกไหนโอ้มาอีกลูกเฮ้ยคูณห้าลูกไปลูก <laughs> เอ้ยร้อยคูณเจ็ดโอ้โห อิ่ม เยโยบอกไอสัตว์อิ่มแล้ววันนี้อิ่มอิ่มแล้ว <laughs> เออบวกประพันหกนะครับ นะ ออสอ่าพันหกพันหกพันหกนะบวกพันหกอยู่นะตอนนี้นะ อ่าดอกอิ่มแล้วอีไมโอ้โหคูณเก้า โอ้โห โอ้โห ยัดแค่ มาอีกแล้วผู้ชม มาอีกนะ ปาติโช บวกอีกนะวันนี้โอ้โหหมาอีกแล้วโชควันนี้หมาอีกแล้วครับคูณสิบเอ็ดมาอีกลูก เออเออคูณสิบเอ็ดลูกเออเดี๋ยวนะ <laughs> เออติโท โท วันนี้อารมณ์ดีวันนี้อารมณ์ดี <laughs> เออคูณสิบสามลูกไปเจ็ดร้อยอีกลูกเออเนี่ยแหละท่านผู้ชมมาอีกลูกเออคุณเออไปอีกลูกไปอีกลูกไปอีกลูกไปอีก ไปอีกลูกไปอีกจะแตกหมื่นแล้วลูกเอ้ย <laughs> นะ ไปไปลูกไปอีกสองครั้งแล้วผู้ชมคูณสิบเจ็ดครับ ดอกอิ่มมาดอกอิ่มมาเออดอกนี้มาอีกลูกโอ้โห จุกจุกท่านผู้ชมโอ้โหจุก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 มาอีกท่านผู้ชมมาอีกมาอีก เอ้ยคูณยี่สิบเอ็ดไอสัตว์โอ้โห โอ้ยฟังมโหรีทีเดียวท่านผู้ชมฟังมโหรีทีเดียว กำไรเราหมื่นหนึ่งแล้วตอนนี้กำไรเราหมื่นหนึ่งแล้วครับผมกำไรเราหมื่นหนึ่งแล้วอีกครั้งเดียว นี่แหละตาม step เห็นไหม อ้าวมโหรี โอ้โห เอาอีกหกครั้งครับเอาเอาเอาให้น้องเข้าไปนะอ่าเพื่อเป็นความไม่เสียเวลาเวลาเวลานะครับผมอาจจะได้ทำตามกฎตามเกมนะที่เรากดไว้นะ สิบครั้งนะครับ ไป
ไอ้สัส
<laughs> นะเออนะท่านผู้ชมนะ วันนี้หมานะครับบวกมา เก้าพัน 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 <laughs> เอ้ยวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับผมที่รับชมรับฟังเฮียเด้อวันนี้เด้อเออขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้เฮียนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะครับวันนี้บวกมา เก้าพัน โอ้ยมีแหงแล้วกูจะไปถอนเงี้ยเหรอเด้อเฮ้ย หาร้านร้านนั่งกินชิวๆนะเนอะท่านผู้ชมนะเออนะนั่งกินชิวๆเบียร์เย็นๆนะ <laughs> ไปท่านผู้ชมอ้าวสวัสดีครับ